ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มี แล้วยังไงเป็นมายังไงถึงมีอัลบั้มชุดอื่นๆตามมาคะ
ก็พอดีว่าพี่นิ่มสีฟ้า
พี่นิ่มสีฟ้าคนเขียนเพลง
ค่ะชวน ใช่ค่ะชวน คือเขาเจออุ๊ตั้งแต่เขามาเยี่ยมพี่ป้อมที่มอมิวสิก
อืม
นะก็คืออยู่ตึกเดียวกันจนกระทั่งมาทำลงเอยนะลงเอยแล้วก็ เขาก็เจออุ๊ก็เลยชวนไปอยู่แกรมมี่แกรนด์กับพี่ดี้นิติพงษ์หอนาค
อืม อืมเราก็เลยไป
ใช่ครับ ใช่ค่ะก็ทำอัลบั้ม By Heart
อ๋อกับแกรมมี่แกรนด์ก็ถือว่าเป็นชุดที่สองในนามเดี่ยวเลยใช่ไหมอุ๊หฤทัยเลย
ใช่ค่ะ ขายไม่ได้เลยค่ะ
By Heart ด้วยนะอุตส่าห์ทำด้วยหัวใจแล้วนะเนี่ย
มีความรู้สึกว่า สงสารพี่พวกพี่ๆเขามาก ก็ แต่ได้รางวัลสีสันอวอร์ดเป็นนักร้องหญิงเดี่ยวย
อ่า หญิงเดี่ยวยอดเยี่ยมปีนั้น
อดเยี่ยมใช่ค่ะได้แต่กล่องอะไรเงี้ยแต่เพลงในอัลบั้มนั้นอ่ะอู้ก็ชอบหลายเพลงนะคะพี่
ค่ะ อ่า ตอนหลัง เช่น
อย่ารักนะ
อย่ารักนะก็ยังเป็นแนวป๊อปร็อกเหรอฮะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
อืมสไตล์การร้องก็เหมือนกับเปปเปอร์แจมไหมคนจำได้เลยไหม
คนจำเสียงได้แต่ว่าตอนนั้นอู้ผมยาว
เออใช่
ผมยาวตอนนั้น
เออจำได้ผมยาว
แบบว่า
ใส่วิกป่ะ
<laughs> ไม่ได้ใส่พี่
ผมยาวจริงเนาะเออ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 ค่ะค่ะ
<laughs> ผมยาวจริง แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จจากอัลบั้มนั้นก็ได้เป็นกล่องเป็นรางวัลสีสันอวอร์ดแล้ว
อ่า ค่ะ
ก็ยังคงร้องเพลงอยู่ที่ Ad Makers ตามปกติ
อ่า
ก็ไม่มีอะไร
แล้วก็เอาเพลงของเราไปร้องด้วย
ไม่ก็ร้องเพลงสากล
ร้องเพลงสากลอย่างเดียวอีกโอ้โหอ่าอ่า
อื ม
ไอ้แต่ว่าเพลงดังๆแล้วรู้ตัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ร้องเลยเหรอฮะ
ไม่ได้ร้องค่ะเราจะเน้น
ไม่รักดีก็ไม่ร้องเหรอฮะ
ไม่ได้ร้องครับ
โอ้ยังร้องเพลงสากลอยู่
ใช่ใช่
ค่ะ
แล้วก็จนกระทั่ง หลังจากนั้นไม่นานก็ทำอัลบั้มเซเว่น
อ๋อเขาก็มาชวนเราเป็นหนึ่งในเซเว่น
ใช่เป็นหนึ่งในเซเว่น
อ่า
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้แหละเริ่ม
ประสบความสำเร็จดี
ประสบความสำเร็จอ่า
ครับเพราะว่าแหมเป็นซูเปอร์สตาร์ทางนั้นน่ะ
ค่ะ
นิโคเทริโอพี่ใหม่
อืม
พี่มาชาน้องนัท
อืม
พี่แอมสวรักษ์น้องตองอะไรเงี้ยแล้วก็มีอุเหมือนแบบว่า
อ่า ค่ะ น้องตองก็ย้ายจาก RS เข้าแกรมมี่พอดีใช่ไหมคะอ๋ออีกสักพักหนึ่งแล้วแล้วก็มา
ตอนนั้นเขายังอยู่แกรมมี่ค่ะเขาอยู่แกรมมี่ตั้งแต่ต้นมา
อ๋อ อ๋อ
ก็ตอนนั้นก็ยัง อะไรอ่ะเขาก็ยังอยู่แกรมมี่
เออเขาย้ายจากแกรมมี่ไป
อยู่เด็ก
RS สิเออพี่
ใช่ใช่
หลงหลงหลง หลงเริ่มหลง
เราก็เหมือนแบบว่าเกาะชายผ้าเหลืองของแบบว่าซูเปอร์สตาร์ทั้งหลายใช่ไหมทำแล้วก็มีคอนเสิร์ต
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่าคอนเสิร์ตเซเว่นก็ดังนะ
เซเว่น คอนเสิร์ตเซเว่นดัง
เออดัง
คือ คนก็มาดูเยอะเขามาดูคนอื่นเขาไม่มาดูอู้หรอก
เออ ไม่หรอกแล้วเราได้รับเสียงกรี๊ดไหม
ได้รับเสียงกรี๊ดดี
เราก็ได้รับอืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็เราก็อยู่แกรมก็ถือว่าเป็นอยู่แกรมมี่แกรนไปเรื่อย
แล้ว พี่ดีก็ชอบบอกอุ๊ย อู้แบบว่าดีมากเลยอ่ะที่อู้ทำในคอนเสิร์ตอ่ะ
ๆอืม
ชอบ
อืม
ทำอีกอัลบั้มดีกว่า
ไม่เข็ด
<laughs> ไม่เข็ด
พี่ดีไม่เข็ดอ่า
ไม่เข็ด เลย
อ่าจาก The Heart มาเป็นอะไรฮะ
จากMy By Heart
เออ By Heart
By Heart มาเป็นอัลบั้มเซเว่นอัลบั้มรวมแล้วมาเป็น
Seven
The Voice
The Voice
เสร็จคอนเสิร์ตปุ๊บทำเลย
The Voice เลย
ทำอัลบั้ม The Voice ก็ ได้รับคำชมอีกนั่นแหละได้รับรางวัลสีสันอวอร์ด
อืม อันนี้เป็นนัก
สาขาหญิงเดี่ยวยอดเยี่ยมเช่นกันใช่ยอดก็โอเคอยู่
หญิงเดี่ยวอีก2 ปีเลย ดีขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้นเยอะ
อาจจะเพราะว่าคนก็เริ่มคุ้นเคยเราจากเซเว่นด้วย
ใช่ใช่
แล้วก็มาเป็น The Voice
ก็ได้ประมาณ แสนกว่าก๊อปปี้มั้งคะ
อ๋อเพราะว่ายุคหลัง 40 มาแล้วอัลบั้มมันก็ขายยากแล้วอะ
ใช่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 ครับ
ใช่ไหมคะค่ะ ค่ะ
ก็หลังจากนั้นแล้วก็ไม่มีอะไรความเปลี่ยนแปลงของ วงการเพลงมันก็จะเยอะขึ้น
อืม
มันจะไม่ขายกันเป็นอัลบั้มละจะขายเป็น loading
จะ ตัด หรือไม่ก็ตัดเพลงมาก่อนว่าเพลงดังเปล่าเพลงดังแล้วค่อยทำอัลบั้มก็จะมีนโยบายเปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็มาเป็นอัลบั้มแอมอุ
แอมอุแล้วทำไมเขาถึงจับคู่แอมกับอุมาเจอกัน
ใช่ อืม ว่า
ตอนนี้อยู่แกรมมี่แกรนด์ด้วยกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ ก็คงเป็นโปรเจกต์ของผู้ใหญ่มั้งคะอุก็
ทำไมไม่เป็นใหม่อุ อุชา อุตองหรือว่าออเหมือนกันเลยอุแอมน่าจะเข้ามากกว่า
<laughs> อุเป็น อุจะ <laughs> เป็นด้านมืดของพี่มาช่าแน่เลย <laughs> บอก
ทำไมถึงคิดเช่นนั้น
ก็คงเป็นเพราะว่าอะไรอ่ะพี่แอมก็เป็นผู้ใหญ่มีประสบการณ์อะไรเงี้ยตัวอูเองเนี่ยถึงจะ
ห้าวๆเหมือนกัน อ๋อ
ออกอัลบั้มมาแล้วแต่ต่อให้ร้องดียังไงก็แล้วแต่แต่ว่าประสบการณ์อูคิดว่ายังน้อย การที่แบบว่ามาร่วมงานกับพี่แอมอาจจะแบบว่าอยากจะให้เราแบบว่า อะไรประสบการณ์
อืมอืมอืม
ใหม่ๆมากกว่า
ค่ะ
อะไรอย่างนี้
พอถึงแอมอูประสบความสำเร็จไหมคะชุดนี้
ก็ได้ระดับหนึ่งนะคะ
อืม
ได้ระดับหนึ่ง
แล้วก็มีคอนเสิร์ต
มีคอนเสิร์ตแอมอูที่ธรรมศาสตร์
อืม อืมอืม
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้ออกเทปอีกเลย
แล้วก็หายไปเลยนะ 5-6 ปีเนาะ
ไม่ได้ ใช่
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราคุยต่อค่ะว่าช่วงที่หายไปไหนนะฮะรู้สึกว่าเธอจะกลับไปใช้ชีวิตแบบมันๆอีกแล้ว <laughs> มันขนาดไหนเดี๋ยวกลับมาแต่อยากจะถามว่าอัลบั้มเพลงนี้ก็ออกมาก็ถือว่า
<laughs>
4-5 ชุด
ใช่
มีเพลงไหนที่เรารักเราหวงแหนและเป็นตัวของเราเองมากที่สุดไหมคะ
อืม เพลงที่ อูชอบใช่ไหมคะเพลงอูชอบก็คงเป็นเพลง แค่หลับตา
แค่หลับตาแค่หลับตาก็ดังนะ
อืม แค่หลับตาค่ะ
ก็ได้รับการตอบรับ
ใช่แล้วก็มีเพลงอย่ารักนะ
ค่ะ อย่ารักนั้นในชุด By Heart
ใน อัลบั้ม By Heart แล้วก็ เพลงกลับไปกลับมา ฉันรู้สึกในอัลบั้ม The Voice
อืม
ครับ
ค่ะ ก็ถือได้ว่า อยู่ใน วงการดนตรีวงการเพลงบ้านเราก็นานเหมือนกันนะ
อืม
ก็เกือบ10 ปีไหมคะ เกือบนะ
น่าจะ 12 แล้ว
น่าจะ 10 กว่านะ
12 แล้ว
ถ้ารวมช่วงที่หายไปด้วยก็10 กว่าปี
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ในช่วงที่เข้าวงการเนี่ยมีใครที่เป็นไอดอลเราหรือให้ความรู้สึกกับเรามากๆไหมคะ
อืมถ้ามีก็คงเป็นพี่ป้อมอัศนีนะคะ
ค่ะ
ก็เหมือนเป็นคนที่แบบว่า
ชักจูงด้วย
ใช่ชักนำเข้ามาในวงการต้องขอบคุณพี่เขาอะไรเงี้ยเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องยอมรับว่าการทำงานในวงการเพลงอ่ะ
อืม ค่ะ
<clears throat> มันให้โอกาสกับชีวิตเราหลายอย่าง
อืม
อุ๊ไม่ได้พูดถึงแบบว่า ในเรื่องของการทำเงินหรือสตังค์
หรือชื่อเสียง
หรือชื่อเสียงนะอุ๊พูดถึงแบบว่าโอกาส
ค่ะ
ที่แบบว่าครั้งหนึ่งแบบว่าในชีวิตเราอ่ะ เราถ้าหากว่า เราไม่ได้เข้าวงการเพลงเราคงไม่ได้มีโอกาสช่วงที่แบบว่ามีความสุขในชีวิต
อืม
เพราะว่าการที่เราขึ้นไปบนเวทีคอนเสิร์ต นะคะใหญ่ๆอ่ะ โอ้โห การแบบว่า เขาเรียกอะไรนะการระดมเงินทุนหรือว่ามันสมองในการจัดคอนเสิร์ตแต่ละครั้งเนี่ย มันมากแล้วเราอ่ะ เป็นส่วนหนึ่งของตรงนั้นเป็นเบื้องหน้าของตรงนั้นที่แบบว่าเขาให้งานมันออกมาดี
ค่ะ
เป็นเขาเรียกว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุด
อืม
อูจะชอบมากเลยเวลาขึ้นเวทีคอนเสิร์ตใหญ่ๆอย่างเงี้ยอย่าง FM1 ที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ถึงแบบว่า อยากจะบอกว่าคอนเสิร์ตเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันมีความสุขแล้วแบบว่าเราจะบอกได้เลยว่า ชีวิตของการทำงานเนี่ยมันเหมือนแบบว่าเราไม่เสียดายว่า
อืม
มันจะเหนื่อยมันจะลำบาก นะแต่พอได้เล่นคอนเสิร์ตแล้วมีความรู้สึกว่ามันคุ้มอะไรเงี้ย
อืมค่ะ
ไม่เสียดายที่แบบที่ผ่านมาถึงแม้ว่าเราจะลำบากเราจะอะไรไม่ได้ประสบความสำเร็จเหมือนกับคนอื่นเขาอะไรเงี้ยแต่ขึ้นคอนเสิร์ตทุกครั้งแล้วก็ทำให้เรา
อืม ก็มีความสุข
อือฮึใช่
อืม นี่แหละค่ะคือคนที่ มีหัวใจที่เหมือนกับมีเสียงเพลงอยู่ในหัวใจตลอดเวลาแล้วจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกนะว่า
อืม
เราคาดคิดหรือไม่คาดคิดไหมคะว่าเราจะเงียบหายไปเป็นเวลา5-6
อืม
ปีเนี่ย
อืม มันมีอย่างอื่นที่ไปต้องไปทำ ค่ะเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟัง
อ๋อมันต้องไปทำใช่ไหม งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราแหมนี่เขารู้งานนะเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันพี่ชักจะถามเยอะไปแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูไม่มีอะไรเล่านะ <laughs> เนี่ยนะเดี๋ยวหนูให้หนูไว้ถ้าพี่ไม่ว่างหนูช่วยเป็นพิธีกรแทนพี่เลยนะ <laughs>
<laughs>
เอาละค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันต่อว่าช่วงที่หายไปแล้วก็หายไปนานด้วยเนาะ
ค่ะ ได้ อือฮึ
ไปทำอะไรมาบ้าง
5 ปี
5 ปีนะโอ้โห5 ปีนี้ทำอะไรได้เยอะเลยนะฮะไปตีรันฟันแทงชกต่อยหาเรื่องกับใครหรือเปล่า
<laughs> สุดชีวิต
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันอ๋อเหรอมีด้วยเหรอ
<laughs> ไม่ขนาดนั้นค่ะ
<laughs> ขอบคุณนะคะ
ค่ะ